ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด บริหารงานโดยนางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาดขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาดมอบหมายให้นางบังออนอเวราตำแหน่งครู ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อวางแผนการดำเนินงาน มอบหมายแนวทางการดำเนินงานและสรุปผลการดำเนินงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายณห้องประชุมไพรัตสมณะชั้นที่สอง ที่ว่าการอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี และมอบหมายให้นายชาญชัยชิดกว้างและนายสารตันแสนดี ร่วมประชุมคณะทำงานโครงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สกร.อุดรธานีสู่ผู้รับบริการโดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานณห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสองสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด ประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาดเพื่อวางแผนการดำเนินงานมอบหมายการดำเนินงานและสรุปผลการดำเนินงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายณห้องประชุมดอกอ้อยบานสกร.ระดับ อำเภอโนนสะอาด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาดพร้อมด้วยนางบังออนอเวราร่วมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม เพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สังกัดสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสองสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาดพร้อมบุคลากร ร่วมพิธีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอรหันตธาตุและร่วมทำบุญตั้งโรงทานในงานพิธี ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุณวัดสิรินทาวาสบ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ ชลศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด ประชุมคณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และจัดทำแผนการสอนก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องประชุมดอกอ้อยบาน สกลระดับอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกนกพันธ์ ชลศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด พร้อมด้วยนายสราตันแสนดี ครูสกล และนางสมฤดีอินแปลง ครูสรช ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชินกร คะอังกู ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสอง สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี